สวัสดีครับ แฟนๆรายการช่องผมไม่ได้โม้ วันนี้ลุงบิ๊กสุสอนดีจะมาแนะนำวิธีดู YouTube จอเล็กใน iPhone 12 หรือรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่า ลุงใช้ iPhone 12 สาธิตนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดู YouTube จอเล็กนะครับ ให้เราไปที่ ครับตรงนี้นะ ตรง App Store เนี่ย เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Aloha ครับ Aloha พิมพ์นะครับ Aloha ครับ Aloha นะครับไม่ใช่ Alohi ครับ <laughs> ครับพอได้แล้วพิมพ์เสร็จแล้ว ก็กดตรงคำว่า Search ตรงนี้นะครับ Search เข้าไปอย่างนี้ ครับเห็นไหมมันก็มีหน้าตาแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ลุงได้ ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะ ลุงก็จะเปิดแล้วตรงนี้ Open ตรงนี้เลยนะปึ๊บ มันมาหน้านี้นะพอมาหน้านี้เราก็ให้มาพิมพ์ตรงนี้ไอ้ตรงค้นหาเนี่ยแถวตรงนี้นะเนี่ย พิมพ์คำว่า YouTube เข้าไปนะ แล้วมันก็จะขึ้นช่อง YouTube มาจริงๆของลุงมีอยู่แล้วนะลุงก็จะกดที่ช่อง YouTube นะแอป YouTube ตรงนี้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยหรือว่าตัวบนนี่ก็ได้ตัวล่างนี่ก็ได้กดเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ทีนี้เพื่อ ไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ ลุงก็จะเอาช่องของลุงเป็นตัวอย่างนะไม่อยากมีเรื่องกับชาวบ้าน ลุงก็กดตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงที่มีรูปลุงอยู่ตรงเนี้ยครับ มันก็จะเข้าไปยังช่องของลุง ลุงก็กดช่องของคุณนี่แหละ นะนี่มาแล้ว เอาของลุงเป็นตัวอย่าง อย่างน้อยก็ไม่มีใครมาฟ้องนะเพราะว่าเป็นของลุงเองอะนะ ลุงคงไม่ฟ้องตัวลุงเองเนาะโอเคทีนี้เราก็ไปเลือก คลิปที่เราอยากจะ มาเปิดเป็นจอเล็กนะครับนะคลิปไหนก็ได้ เดี๋ยวลุงจะเอาคลิปนี้นะคลิป หลวงพ่อเนี่ยฟังเทศน์ฟังธรรมกันบ้างนะ จะได้สบายใจกันบ้าง รอสักครู่นะ นี่หลวงพ่อท่านก็มาแล้ว นะ ทีนี้เราก็ ไป กดตรงหน้าจอนะเพื่อที่จะ กดหน้าจออย่างนี้นะ ครับหาจดอย่างนี้เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะกดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ปุ๊บ มันมาอย่างนี้แล้ว นะ มาแบบนี้ ถ้าเราอยากจะทำเป็นจอเล็กนะก็กดตรงนี้นะเนี่ยตัวเนี้ยนะถ้ามันหายไปนะกดตรงไหนก็ได้นะกดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้กดเข้าไป เดี๋ยวมันจะขึ้น พวกนี้มาเห็นไหมเนี่ยกดไปก็หายกดขึ้นก็มันก็มานะครับกด หาย กดอีกทีไม่ใช่กดครับแตะเอานะครับนะพอมันขึ้นมาเราก็มากดตรงนี้นะมาแตะตรงนี้นะฮะตัวนี้นะตัวนี้นะเนี่ยสี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ย ปุ๊บ นี่ทีนี้ก็ มาแล้วเดี๋ยวลุงปิดเสียงก่อน นะ จริงๆไม่มีเสียงแล้วตอนนี้ <laughs> ลุงปิดเสียงไอ้โทรศัพท์แล้วมันไม่มีเสียงเข้าแล้วโอเคปล่อยก็นะเห็นไหม แล้วเราก็มันเป็นจอเล็กแล้วเนี่ยตัวนี้เห็นไหมนี่คือจอเล็กเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มากดตรงนี้นะ เราไม่ได้กดแล้วก็ปัดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปที่ home กับหน้า home ครับเห็นไหม ระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไป ดูแอปตัวอื่นได้หมดนะครับอยู่แถวเนี้ยนะดูหน้าไหนก็ได้นะสำหรับตัวนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ หรือเราอยากจะเข้าไปดู Facebook เนี่ยเราก็เข้าไปดูได้นะ ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะโอเคแล้วก็ ทีนี้มาคุยเรื่องจอเล็กของเราจอเล็กนี่สามารถที่จะ นำไปวางตรงไหนก็ได้หรือต้องการจะให้เป็นจอใหญ่ขึ้นมาก็ได้ครับเนี่ยทำได้นะ ถ้าเป็นของ Samsung ขยายแบบนี้ไม่ได้นะ Samsung ก็คงจะได้จอประมาณนี้แหละนะแต่ว่ามันก็ย้ายได้ทั่วไปแบบนี้นะถ้าเป็นของ Samsung นะ ไม่เหมือนของ iOS นี้ก็หรือว่า iPhone มันอยากขยายใหญ่ได้ครับตามที่เราต้องการได้ขนาดนี้แหละสูงสุดละครับ เป็นเอาจะเป็นจอเล็กนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ ซ่อน จอเล็กนะครับแล้วก็ปัดมันขวามือใช่ไหมมันก็จะเป็นลูกศร แบบนี้นะครับ เสียงมันก็ยังมีอยู่นะถ้าเราเปิดเสียงนะแต่ว่าตอนนี้ลุงปิดเสียงไว้แล้วเราก็เลื่อนไปจะไปไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ยนะ เพื่อไม่ให้เกะกะในการไปดูแอปตัวอื่น เมื่อต้องการอยากจะเข้ามาดู นะกดอีกทีครับนะภาพจอเล็กมันก็จะเกิดขึ้นมาปรากฏขึ้นมาไหมครับไม่ได้เกิดอะมันเกิดมาแล้วล่ะหรือจะปัดไปทางซ้ายมือครับ ปัดขวามือ เนี่ยได้เหมือนกันครับนะไปอยู่ขวาหรือว่าอยู่ซ้ายได้ครับตามที่เราต้องการเนี่ยครับ ปัดไปงี้นะแล้วเราก็ไล่ขึ้นไปข้างบนไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เรานะครับ นะ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะ ฟังหรือ ดูไม่ได้มันไม่เห็นนะถ้าเราปิดหน้าจอเนี่ยถ้าปิดหน้าจอเราสามารถที่จะฟังเสียงได้แต่ว่าดูภาพไม่ได้นะครับเพราะว่า ภาพมันปิดแล้วมันจะไม่เห็นภาพอะไรมันก็จะมีเฉพาะเสียงครับวิธีทำก็ สมมุติว่าเราอยากจะเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะสมมติว่าเราอยากจะ ปิดหน้าจอแล้วฟังเสียงด้วยนะเดี๋ยวลุงเปิดเสียงก่อนนะเปิดวอลลุ่มตรงนี้ก่อนนะ โอเคก็
ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย
ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ทีนี้
ลงเด้อ
ได้ยินไหมเนี่ย
โทรไม่ออกนั่งทั้งลุมเนาะ
เอาใหม่นะเดี๋ยวเร่งเสียงหน่อยหนึ่งจะได้รู้ว่า
ออกมาเล่าหลายวันนี้
เวลาปิดหน้าจอแล้วมันมีเสียงด้วย เดี๋ยวลุงจะปิดหน้าจออยู่นะ ปิดปุ๊บนะ ปิดแล้วเราก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ย เมื่อเราอยากจะฟังเสียงเราก็กดเข้าไปอย่างนี้ นะ กดแล้ว
แต่กี้เราอยากได้พระว่าฉัน
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวลุงปิดแล้วปิดหน้าจอ
ขน้อยข้อพระเน่มาอยู่เน่มาเล่านั่น
เห็นไหม หน้าจอปิดไปแล้วเสียงก็ยังได้ยินอยู่นี่ครับนี่คือความสามารถของแอป
พระมามันอยู่
Aloha Aloha นะครับไม่ใช่ Alohi
เลยบริจาคผัวมาบวช
นะ Aloha ชื่ออาจจะ ฟังแล้วทะแม่งทะแม่งอยู่นะไม่อย่าไปสนใจมันเลย
มันย่ามอยากได้ละอยากได้
นะ มันเปิดแอป
มันบอกมารักษาศีลนะครับ
ดู YouTube จอเล็กได้ก็ดีละนะ
มาอยู่
เดี๋ยวเปิดไปหน้านี้ มาทีนี้เปิดมาแล้วก็
คันว่าเสียงอีสานแล้วตาเหลือกเมาเมา
เดี๋ยว ใส่ password ก่อน โอเคครับนะ
ค่อยแน่แต่บ่มีผ้า
ปิดก่อนโอเค เห็นไหม วิธีการใช้แอป Aloha สามารถที่จะนำมา ดู YouTube เป็นจอเล็กได้แบบง่ายๆที่สุดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเรามาใช้แอปตัวนี้ มันสามารถที่จะลบ โฆษณาต่างๆที่มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ออกหมดเลยนะครับไม่มี มารบกวนเรานะครับเราจะฟังเพลงฟังธรรมะดูหนังแบบสบายใจครับไม่มีโฆษณาขายยามา รบกวนประสาทเรานะครับ วันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไม่จบถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ เข้าไป ดูคลิปตัวอื่นอีกนะเราสามารถทำได้ก็กดตรงนี้นะครับกดตัวไอ้ที่มันเป็นรูปเครื่องหมาย ซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะมันก็จะกลับไปยัง
หลับนี้อีกสักครั้ง
หน้าเดิมที่เรา เข้าไปครั้งแรกนะครับเราอยากจะไปดูอยากจะดูคลิปนี้ใช่ไหม เนี่ยอาจารย์ยอดนี่ก็ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ แล้วก็กดตรงที่หน้าจอให้มันขึ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้มาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันหายไปแล้วกดใหม่เนี่ยเหลี่ยมนี้มาปุ๊บแล้วก็กดที่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดที่หน้าจอมืดๆตรงเนี้ยนะมันจะขึ้นอย่างนี้มาเนี่ยเห็นไหมกดอีกทีมันจะขึ้นมาแล้วเราก็มากดตรงนี้
เรื่องของผีสางนางไที่ชาวบ้านเขางัด
เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวหยุด stop ก่อนมันเนี่ยมันก็มาละนะ เนี่ยแค่นี้เองนะเราก็สามารถที่จะไปดู ใช้แอปตัวอื่นได้ในระหว่างที่
เล่าสู่กันฟัง
YouTube นี้มันก็เล่นของมันไป
ส่วนใหญ่ก็มักจะได้ยินเขาเล่ากันก็เลยนำมาเล่าอีกทีหนึ่ง
นะอาจารย์ยอดท่านก็เล่าเรื่องของท่านไป เราฟังด้วยเราก็เข้าไปเล่น Facebook ด้วยนะครับแบบเนี้ย
บางเรื่องคงตื่นเต้นน้อยก็ต่อเติมเสริมแต่งให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้น
นะ โอเคครับก็หวังว่า
หาหลักฐานใดๆอ้างอิงไม่ได้ทำให้ผู้ฟัง
คงจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ได้เข้ามาชม คลิปในช่อง YouTube ของลุง วันนี้ลุงบิ๊กสุสอนดีก็ขอยุติจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำ ตัวอื่นๆต่อไปในอนาคตนะถ้าลุงยังมีลมหายใจอยู่ วันนี้ก็ขอยุติจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณขอบใจทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ไปแล้วเด้อ